เรายังอยู่ในโลกเดิมๆความคิดเดิมๆเราไปอยากขายของสมัครเป็นตัวแทนแล้วเราไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อยากจะเป็นคนดีใหม่อยากจะเป็นคุณแม่ที่ดีใหม่แล้วถ้าเราไม่เกิดการลงมือทำ บอกได้เลยว่า ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งที่ได้คือตัวคุณเท่านั้นสิ่งที่ได้คือตัวเราเท่านั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หรือเป็นแม่คนถ้าวันนี้สิ่งใดในบนโลกใบนี้ไม่มีตำราสอนใดๆว่าเราทำถูกต้องไหมเราดีไหมจนกว่าเราจะเกิดการเรียนรู้ จนฝ่าเราจะหามุมหาจุดที่ใช่เหมือนเมื่อกี้เนี้ยที่ครูยุ้ยเดินมา กำลังหามุมหาแสงนะคะพอไปดูโทรศัพท์อีกเครื่องวันนี้ใช้ iPhone Lite นะคะมันออกจากหน้าเหลืองๆได้นะคะใช้ iPhone Lite ซึ่งหลายๆคนก็มีเทคนิคนะคะในการไลฟ์คือโทรศัพท์ใครๆไปเข้าที่ไหนก็บอกโปรโมทว่า vivo ไลฟ์แล้วสวย vivo ไลฟ์แล้วสวยเพราะอะไรคะทำไมคนถึงลงทุนในการซื้อโทรศัพท์ในการไลฟ์ให้ตัวเองสวยเพราะ คุณจะเกิดความมั่นใจ คุณจะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยใครหน้าฉันสวยจังเลยอะคุณก็พอเวลาคุณสวยคุณเกิดความมั่นใจคุณก็กล้าสิ่งที่คุณจะพูดกล้าสิ่งที่จะนำเสนอนะคะและคำพูดพูดผิดพูดถูก ก็ช่างปะไรค่ะไม่ต้องไปตัด shortcut เหมือนอัดวิดีโอฝ่าจะได้กว่าจะทำเสร็จได้ไลฟ์ไปเลยค่ะวันนี้สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราสร้างตัวตนนะคะให้เราทำอย่างต่อเนื่อง ให้เราทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะคะ ครูยุ้ยอยากจะบอกกับทุกคนว่าวันนี้ครูยุ้ยจะเป็นคนสำเร็จเพียงแค่ 3% ของในบนโลกใบนี้ที่ใครๆก็มองข้ามนะคะใครๆที่มองข้ามและคุณจงจำไว้ว่า ตราบใดก็ตามนะคะที่เราเกิดการลงมือทำคนที่ได้คือตัวเราและยังอยู่ใกล้กับคนสำเร็จ ถ้าวันนี้เราอยู่ใกล้กับคนที่เขาคิดลบ บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะฉุดรั้งคุณหลายๆคนที่ครูยุ้ยไปดูนะคะว่าเขาอยากดีขึ้นอยากรวยขึ้นอยากสำเร็จขึ้นในบางครั้งเราจำเป็นจะต้อง ตัดใครคนใดคนหนึ่งออกไปนะคะ ครูยุ้ยขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะที่ครูยุ้ยติดตามนะคะอย่างเช่นโค้ชใหม่มนัญญานะคะครอบครัวโค้ชอยู่กับครอบครัวในบ้านหลังใหญ่ แต่ในวันที่โค้ชเขาตัดสินใจนะคะอาจารย์บัณฑิตนะคะเป็น mentor เป็นพี่เลี้ยงนะคะของโค้ชใหม่แล้วก็ครูเอว่าครูยุ้ยติดตามของคนที่ เขาประสบความสำเร็จ ทีนี้นะคะ อันนี้เอานำมาแบ่งปันให้ฟังโค้ชใหม่นะคะอยู่ในบ้านมีบ้านอยู่แต่อาจารย์บัณฑิตบอกว่าน้องถ้าน้องอยากสำเร็จน้องออกจากบ้านมาโค้ชใหม่ก็มาอยู่เช่าห้องอยู่นะคะแล้วสร้างตัวตนจนว่ามีลูกศิษย์มากมายใครที่ไปอยู่ใกล้กับโค้ชใหม่ สำเร็จกันทุกคนเก่งกันทุกคน พัฒนาดีได้กันทุกคนเหมือนกับอยู่ในบ้านถ้าวันนี้ถ้าเราไลฟ์อยู่ในบ้าน แล้วรู้สึกว่าแสงมันไม่พอพลังมันไม่พอ เราจะต้องลงทุนซื้อนั่นซื้อนี่ลองเปลี่ยนความคิดออกมาข้างนอกบ้างก็ได้นะคะเราทำสายตา ผู้คนข้างนอก เห็นไปในวันที่เรามองเป็นตัวตลกแต่ทำไมคนที่เขารายได้ไปเที่ยวอิสระการเงินแบบว่ามีในกระเป๋า ทำไมเขาถึงกล้าเพราะเขาไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นฉันมีอิสรภาพในทางการเงินฉันมีอิสรภาพทางเวลาอยากทำก็ทำคนอื่นจะมองยังไงก็ช่างแต่ฉันมีความสุข สิ่งแรกนะคะสิ่งแรกที่ทุกคนจะสำเร็จ 1 คือการอยู่ใกล้และเสพ ความรู้นะคะเสพความรู้แล้วที่เหลือตัวคุณเป็นคนลงมือทำวันนี้นะคะมาให้กำลังใจกับทุกคนนะคะว่าไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้เก่งทุกอย่าง ถ้าวันนี้เราอยากพูดเก่ง เราอยากดีขึ้น สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการพูดค่ะ ถ้าวันนี้เพื่อนถามคุณว่า ไปดูหนัง แล้วหนังเรื่องนั้นเป็นยังไงบ้างสนุกไหมนะคะหนังเรื่องนั้นสนุกไหมคุณตอบว่า หนังเรื่องนั้นมันก็สนุกอยู่นะมันสนุกมากเลยเพื่อนแต่คุณไม่สามารถมาเล่าให้กับเพื่อนฟังได้ว่า หนังเรื่องนั้นอ่ะมันสนุกยังไงพระเอกกับนางเอก เขา เป็นยังไงบ้างคุณไม่สามารถเล่ากลั่นกรองได้ แต่ถ้าวันนี้คุณฝึกสมองของเรานะคะฝึกสมองของเรา ฝึกสมองของเรา ให้แยกเป็นหมวดหมู่ ให้แยกเวลาเรา จะพูดสิ่งใด ไม่ว่าจะนึกคิดสิ่งใดมันก็ถูกกลั่นกรองครูยุ้ยไม่ได้มีสคริปต์เลยนะคะมีแค่หัวข้อคอนเทนต์ที่จะนำมาแชร์แบ่งปันฉะนั้นในบนโลกออนไลน์เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์นะคะเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์เป็นเจ้าแม่นักเขียนเพราะอะไรถ้าวันนี้คุณไม่ฝึกนิสัยไม่ว่าจะเป็นการนักสรุปเวลาคุณไปฟังใครไปดูใครไปเสพใครแล้วลองทำตาม จะสวยหรือไม่สวยจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นอยู่กับตามความเข้าใจที่เราสัมผัสตามความเข้าใจที่เรารู้นะคะเมื่อคืนนี้ครูยุ้ยไลฟ์ที่ใน TikTok นะคะไลฟ์ใน TikTok ทุกวันเวลา สองทุ่มครึ่ง ก็จะมีคลื่นพลังงานของพลังงานคนบวกๆที่เข้ามาติดตามรับฟัง มีคนที่ชอบนะคะในการปรับเปลี่ยน mindset คือคนที่จะมาเจอครูยุ้ยนะคะ คือคนที่ ต้องการอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ครูยุ้ยถามทุกคนนะคะ ถามทุกคนว่า ความดีคืออะไร วันนี้คุณลองถามว่าความดีคืออะไร วันนี้ถ้าเราถามเด็ก5ขวบ เมื่อคืนครูยุ้ยพูดในเรื่องนี้นะคะ ถามเด็ก5ขวบ เด็ก5ขวบนะคะ เขาก็จะเกิดความคิดว่า เอ๊ะ เมื่อพ่อแม่ถามฉันว่าความดีอะไร เด็กก็จะตอบคุณมาว่า หนูพูดจาไพเราะใช่ไหมคะ หนูเป็นเด็กดีหรือยัง หนูช่วยเหลือตัวเอง หนูไม่ดื้อกับพ่อกับแม่ หนูเป็นเด็กดีใช่ไหมคะ นี่คือความคิดของมุมมองของเด็ก5ขวบ พอถ้าไปถามอายุ20บ้าง ความดีคืออะไร สลับวัย20ที่กำลังเรียนมหาลัย ในคนระดับมหาลัยเด็กก็คงจะตอบว่าหนูเนี่ยจะเป็นคนดีของพ่อของแม่ โดยการตั้งใจเรียน โดยการที่จะช่วยเหลือค่าเทอมแบ่งเบาภาระ โดยการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย นี่คือความหมายและมุมมองสิ่งที่เราเข้าใจ สิ่งที่เราสัมผัส ฉะนั้นความคิดวันนี้ ที่ทุกคนเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเกิดเหตุการณ์เรื่องร้ายเรื่องดีที่ผ่านมาในชีวิต สิ่งที่เจอตามช่วงจังหวะของชีวิต ฉะนั้นตอนที่คุณเจออย่างนั้น คุณก็จะมองเหตุการณ์ณแบบนั้น แต่พอเวลาเราโตมากขึ้น ความคิดเราก็จะเปลี่ยนมากขึ้น พอเวลาเราเจออะไรมากขึ้น เราจะเห็นสิ่งที่มันแตกต่างมากขึ้น ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นมดนะคะ เป็นมด มดมันก็จะทำงานเป็นกลุ่ม มดมันก็จะทำงาน เราก็จะเห็นกันแค่และกัน เพราะว่าสายตามดก็จะเห็นแค่มดกัน แต่ถ้าวันนี้เราถอยออกมานะคะ จากการเป็นมดนะคะ อย่างเช่น เป็นอะไรดีอะ เป็นยักษ์ที่มันสูงมากขึ้น เป็นยีราฟก็แล้วกัน พูดถึงสัตว์นะคะ จากมดกลายเป็นยีราฟ ยีราฟที่คอมันสูงขึ้น เห็นมากขึ้นว่า บนโลกใบนี้สิ่งที่มดสายตาเราก็จะเห็นอยู่แค่เนี้ย สายตาเราก็จะเห็นอยู่แค่เนี้ย พอครูยุ้ยถอยออกมาจากคำว่าเป็นมดเป็นยีราฟที่สูงขึ้น สายตามองกว้างขึ้น เราได้เห็นบนโลกใบนี้ว่า เฮ้ย มันยังมีคนนะ ยังมีกลุ่มเล็กๆที่แม้แต่จะออกมาไลฟ์สดเนี่ย ปุ่มแชร์อยู่ตรงไหน ปุ่มไลฟ์สดอยู่ตรงไหน ปุ่ม go live สีแดงๆอยู่ตรงไหน บางคนยังไม่รู้เทคโนโลยี บางคนยังไม่รู้เลยว่าปุ่มแชร์ สมมติว่าทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ครูยุ้ยใช่ไหม บอกว่าฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย บางคนก็ไม่เป็น ซึ่งครูยุ้ยได้ไปเห็นคลิปนี้ ในเพจนะคะของครูเนตตี้นะคะให้เครดิตของครูเนตตี้เลยนะคะ ซึ่งเราได้ไปเจออยู่ๆจักรวาลก็ส่งมาไปเห็นว่า ยังมีกลุ่มที่ยังไม่รู้ว่าปุ่มแชร์อยู่ตรงไหนปุ่ม go live อยู่ตรงไหน ฉะนั้นแล้ววันนี้ เราก็เป็นคน 3% ที่อยากจะออกมาสร้างตัวตน ยังมีผู้คนมากมาย ที่อยากรู้เรื่องราวดีๆอยากแกะรอยของคนประสบความสำเร็จวันนี้คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนรวยร้อยล้านพันล้านนะคะถ้าคุณมีสิ่งดีๆคุณสามารถนำมาแชร์ให้กับผู้คนนะคะอย่างบอสนะคะอย่างบอสนานะคะเป็นเจ้าของกิจการอยู่ภาคใต้ เปิดร้านขายแอร์คุณสามารถมาให้ความรู้ว่าการล้างแอร์ทำยังไงแอร์ดูยังไงแอร์รุ่นไหนเย็นรุ่นไหนดีเหมาะสำหรับบ้านยังไงความคิดไอเดียมันสู่ในโลกการตลาดออนไลน์ได้ทันทีเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า เราอย่าคิดเองเออเองว่า ใครๆก็รู้แล้วแหละว่าซื้อแอร์ยี่ห้อนี้เขาอาจจะไปเสพติดแต่บางคนไม่รู้ไงว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าฉันมีพื้นที่เล็กๆแล้วเผอิญว่าไปเลือกแอร์ใหญ่ๆมันจะกินไฟไหมนะอะไรไหมนะ นี่คือทำให้เรามาให้กำลังใจให้ความรู้ผู้คนได้ฉะนั้น เดี๋ยวแสงแดดมันเริ่มเข้านะแป๊บนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฉะนั้นทำให้ครูยุ้ยนะคะ มีแรงผลักดันที่จะเป็นคน 3% ของคนสำเร็จว่า ถ้าวันนี้ใครเจอฉันคนนั้นจะได้รับการปรับ mindset จะได้พลังงานดีๆนะคะ จากการแกะรอยชีวิตฉันว่าจากคนคิดลบมาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบพูดแต่วันนี้พูดรู้เรื่องมากขึ้นเมื่อก่อนนี้คือฝ่าจะเรียบเรียงคือมันอยู่ในหัวสมองอะที่ครูยกตัวอย่างว่า อุ้ยหนังเรื่องนี้มันมันมากเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมาเล่าหน้าไลฟ์ได้ยังไงไม่รู้ว่าจะพูดกลั่นกรองได้ยังไงไม่รู้ว่าจะเรียบเรียงได้ยังไง มัวแต่นั่งคิดอยู่ใน comfort zone อยู่ในบ้าน ถ้าเปรียบเทียบนะ คืออยู่ใน comfort zone แล้วไม่ได้ถูกฝึกสมองสมองมันเคยนิ่งมาตลอดตึ๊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 ดเหมือนคลื่นที่มันอยู่นิ่งเสถียรแบบ วิ่งไปเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แต่พอเวลาเรากล้าที่จะออกมาสู่หน้ากล้อง แรกๆก็พูดไม่รู้เรื่องแต่พอเวลาเราพูดไปเรื่อยๆสมองมันเกิดการฉึดตึ๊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 ดขึ้นกราฟขึ้นกราฟ เกิดการลื่นไหลสามารถคุยรู้เรื่องจากคนนะคะคนพูดเก่งกับคนรู้พูดรู้เรื่องไม่เหมือนกันนะคะ คนคุยเก่งนะคะคนคุยเก่งกับคนที่พูดรู้เรื่องไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคนที่พูดเก่งนะคะก็คือได้แค่พูดเก่งแต่ไม่สามารถมา เล่าเรื่องหรือสื่อสาร ว่าจะพูดได้ยังไงดีนะคะ มันจะต้องถูกการฝึกฝนบ่อยๆ พูดบ่อยๆนะคะ แรกๆคนทุกคนอาจจะแบบ คนนี้พูดอะไรอ่ะ คนนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ แต่วันนี้ครูยุ้ยนะคะ ขณะพูดไปเราก็เข้าใจสิ่งที่เราสื่อสาร สิ่งที่เราแบ่งปัน ภาพชัดเจนไหมเอ่ยนะคะ อ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นะครูยุ้ยไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะครูยุ้ยยาวต่อไปเลยนะคะ เพื่อ ใครที่มาฟังย้อนหลัง จะได้ฟังเนื้อเสียบสาย small talk ได้ฟังแล้วได้เข้าใจ ฟังแล้ว get ฟังแล้วเห็นภาพ ฟังแล้วรู้สึกว่าตื่นรู้ ฟังแล้วรู้สึกว่ามีแรงผลักดันที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ มีแรงผลักดันที่จะเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ เปลี่ยนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น ฉะนั้นครูยุ้ยก็จะพูดเนื้อๆใครที่เข้ามาย้อนหลังก็เลื่อนฟีดไปเลยนะคะ เลื่อนฟีดไปเอาตรงที่เนื้อเนื้อเน้นๆที่คุณเข้าใจ และเมื่อคุณเข้าใจจงเป็นนักเขียนที่ดีนะคะ จงเป็นนักสรุปที่ดีว่าคุณได้อะไรนะคะ พอเวลาคุณไปฟังใครไม่ต้องกลัวว่า จะก๊อปปี้เขาหรือเปล่านะคะ จะก๊อปปี้เขาหรือเปล่า ในโลกใบนี้นะคะ มีแค่ number one เท่านั้น และไม่มีใครมาเหมือนครูยุ้ยแน่นอน ไม่มีใครมาเหมือนครูยุ้ยแน่นอน ฉันคือ number one ของฉัน ฉันคือ number one ของฉัน มันจะไม่มีเกิดคำขึ้นว่า number two นะคะ มีแต่ number one ในสไตล์การพูดแบบนี้ รูปร่างแบบนี้ไม่มีใครมาเหมือนฉันแน่นอนนะคะ คุณคือ number one ของคุณนะคะ และจงกล้าที่ จะเปลี่ยนแปลง จงกล้าที่จะทำอะไรสิ่งใหม่ๆ ในวันนี้เรายังไม่เห็นผลลัพธ์ว่า เอ้ยวันนี้มาไลฟ์2วันแล้วทำไม ยังไม่ดีขึ้นเลย ขายของมา5วันแล้วทำไมยังไม่ดีขึ้นเลย แต่ ลองย้อนไป คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงว่า แล้ว2วันเนี้ย ฉัน5วันเนี้ย10วันเนี้ย ทำไมฉันตื่น เร็วขึ้น ตื่นมาฟังอะไรมากขึ้น แล้วทำไมฉันจะต้องนอนดึกขึ้น เพราะอะไร คุณเป็นแค่ 3% ที่เหลือ ในขณะที่คนอื่นเขากำลังหลับไหล ในขณะที่คนอื่นกำลังนอนอยู่นะคะ นอนหลับไหล แต่คุณตื่นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง มาพัฒนาตัวเองนะคะ และกล้าตัดสินใจที่อยากจะ ทำอะไรใหม่ๆ ในวันนี้ผลลัพธ์มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ว่าคุณได้อะไร แต่เมื่อคุณลงทุน ลงแรง ลงกาย ลงใจ ไม่ว่าจะเป็นในร่างกายของคุณแล้วนะคะ ลงทั้งแรง ลงทั้งใจ ลงทั้งทรัพย์ความรู้ คุณจำไว้เถอะเมื่อถึงเวลานะคะเมื่อถึงเวลาที่สวรรค์ เขาเห็นว่าคุณทำมากพอและคุณให้มากพอ ต่อให้คุณไม่อยากได้มันจะหลั่งไหลกลับคืนมาหลายร้อยพันเท่าทั้งดอกและกำไร ทั้งดอกและกำไรวันนี้ที่ใครก็ตามที่มาดูครูยุ้ยนะคะจงจำไว้เลยนะคะจงจำเอาไว้เลยว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงวันนี้เป็นวันที่ เราอยากจะเป็นคนสำเร็จวันนี้ เราอยากจะสร้างตัวตนในบนโลกออนไลน์ปี 2565 เชื่อไหมคะครูยุ้ยไปเสพนะคะไปดูนะคะไปดูโค้ชหลายๆโค้ชว่าเขาสร้างตัวตนเมื่อไหร่ทำยังไงเราแม้แต่ตัวเราเรายังไปดูคลิปแรกๆของเขายังไปดูศึกษาของเขาคลิปเก่าๆมันยังเป็นแรงบันดาลใจแต่วันนี้พัฒนาความสวยมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหลายๆคนที่ครูยุ้ยไปติดตาม จากที่ นาฬิกาดังแป๊บหนึ่งนะคะ จากที่คน ไม่ได้สวยแต่พอเวลาทำไปเรื่อยๆชีวิตดีขึ้นสวยขึ้นดีขึ้นพูดเก่งขึ้น ทำได้สุดยอดมีลูกศิษย์มากมายฉะนั้นวันนี้นะคะ ไลฟ์นี้นะคะจะเป็นแรงผลักดันเชื่อว่าผู้คนจะมาฟังไลฟ์ครูยุ้ยย้อนหลังแน่นอนในวันที่ครูยุ้ยสำเร็จไลฟ์นี้ทุกคนอยากจะมาย้อนคอนเทนต์ของครูยุ้ยแน่นอนนะคะไอเดีย ในการสร้างคอนเทนต์ครูยุ้ยไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้นในการพูดเลยไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีอะไรถือ เลยสักอย่างแค่คิดคอนเทนต์เข้ามาฉะนั้นวันนี้คุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์คุณก็ต้องคิดคอนเทนต์ไอเดียของคุณไม่ว่าจะเป็นการโพสท่าถ่ายภาพถ่ายรูปเองเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะใช้ของบริษัทอย่างเดียวบอกได้เลยว่าไปต่อได้ยาก จงเป็นแบรนด์ของคุณจงเป็น number one ของคุณเพียงแค่คุณคนเดียวและไม่มีใครก๊อปคุณได้จงมีความพึงพอใจความสุขในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราพูดถ้าวันนี้ไม่มีความสุขนะคะบอกได้เลยว่า พูด15นาที5นาทีไปแล้วนะคะนี่คือจะต้องไปทำงานประจำต่อ ครูยุ้ยอยากจะเป็นคุณแม่ที่มีอิสรภาพ ครูยุ้ยออกแบบแล้วนะครูยุ้ยออกแบบจากคำพูดของตัวเองแล้วนะคะว่าฉันอยากจะเป็น เลี้ยงลูกอยู่บ้านออกแบบชีวิตโดยอิสรภาพทางเวลาอยากมีเวลาสอนลูกนะคะ ไม่อยากว่าไปทำงาน แล้วทำงานประมาณสัก5ชั่วโมงอีก3ชั่วโมง คุยเรื่อยเปื่อยไปโดยที่ชีวิตไปเปล่าๆครูยุ้ยออกแบบตัวเองแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนออกแบบตัวเองแล้วหรือยังออกแบบอยากมีอิสระทางเวลาอยากมีอิสระ ทุกๆอย่างอยากสอนคนก็คือเอาเนื้อ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วทำตอนที่เราทำที่มีความสุขแล้วเลือกเวลาได้แล้วเลือกเวลาได้มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาตลอดเวลาจากทั่วโลก ไม่ว่าไปที่ไหนการเงินก็หลั่งไหลมาผู้คนก็หลั่งไหลมาจากทั่วโลกมาให้ครูยุ้ยช่วยเหลือในการออกแบบปรับ mindset ให้ชีวิตสุขภาพดีด้วยศาสตร์ปรัชญาชีวิต ครูยุ้ยจะไม่ใช้คำหลักวิทยาศาสตร์ว่ากฎแรงดึงดูดหรือจิตวิญญาณเดี๋ยวขอปรับแสงแดดนิดนึง ตึ๊ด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  อ่ะ ตึ๊ดอ่ะ ครูยุ้ยจะใช้คำ สื่อสารกับทุกคน โดยที่ปรัชญาบ้านๆนะคะคำว่าบ้านๆไม่เห็นภาพอีกอ่ะเห็นคอกวัวหรือยัง อ่ะเห็นไปดูคอกวัวเลยอ่ะ เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพว่าปรัชญาบ้านๆยังไง นะพูดให้เห็นภาพ ปรัชญาบ้านๆก็คือไม่ได้พูดหลักการอะไรไม่ได้พูด คือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าการปรับ mindset หรือความคิดทุกคนอาจจะเรียกกฎแรงดึงดูดกฎจิตวิญญาณนะคะในสมองของเราจะมีอัลฟามีอะตอมซึ่งทุกคนนะคะ เด็กไม่เข้าใจ ถ้าเราบอกกับลูกว่าหนูต้องคิดบวกนะหนูห้ามพูดอะไรคำลบๆนะถ้าหนูพูดคำลบๆเมื่อไหร่นะคะสมองมันจะส่งพลังงานคลื่นที่ไม่ดีถ้าหนูคิดบวกเมื่อไหร่อะตอมในสมองอัลฟาพลังงานอติจูดอะไรก็ตามไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะคะเด็กไม่รู้เรื่องแต่วันนี้ครูยุ้ยจะแกะรอยชีวิตบ้านๆแบบนี้ที่ทุกคนเข้าใจคำว่าบ้านๆปรัชญาชีวิตนะคะคือศาสตร์ที่ทุกคนเข้าใจแล้วเข้าง่ายได้ถึงฉะนั้นวันนี้ครูยุ้ยนะคะมาออกแบบ ความคิดให้ชีวิตมีสุขภาพดีคำว่าสุขภาพดีเนี่ย ทุกคน หมายถึงว่าครูยุ้ยจะมาขายสินค้าหรออะไรหรอนะคะคำว่าสุขภาพดีเนี่ยหมายถึงทั้งจิตภายนอกและภายในนะคะจิตภายนอกและภายในถ้าวันนี้ ภายในดีแล้วนะคะภายนอกเราก็จะต้องดีด้วยนะคะภายในก็หมายถึงว่าอะ สุขภาพนะคะความคิดดีแต่ภายนอกหน้าคุณเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นภูมิแพ้ หรืออะไรก็ตามเป็นกรดไหลย้อนคุณจะไม่ดูแล ร่างกายของคุณเหรอคะแต่ถ้าเกิดว่าภายนอกหนูครูขาหนูดูแลอย่างดีหนูกินอาหารเสริมอย่างดีแต่กินไป เหมือนกับน้ำแก้วหนึ่งอ่ะเขาวิจัยมาแล้วนะคะน้ำแก้วหนึ่งถ้าเราพูดดีๆขอบคุณนะ น้ำแก้วนี้ที่ทำให้ฉันมีพลังน้ำแก้วนี้ทำให้ฉันมีความสดชื่น ขออภัยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนาฬิกา8 โมง เดี๋ยวครูยุ้ยจะต้องไปแล้วนะคะ8 โมงแล้ว นาฬิกาดังขออภัยนะคะทุกคนนะคะก็ในช่วงนี้ทุกคนก็จะเห็นความพยายามของครูยุ้ยนะคะต้องตั้งนาฬิกาด้วยนะคะที่จะเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทำงานนะคะตื่นมาพัฒนาตัวเองตื่นมานั่งแต่งหน้าตื่นมาแต่งตัวนะคะให้ทุกคนได้ มีความสุขได้เห็นรอยยิ้มแล้วสะดุดตาในการเข้ามารับฟังทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของครูยุ้ยแน่นอนวันนี้เอ๊ะไลฟ์ไปนาฬิกาดังเลยต่อไปนะคะจะ เมื่อสำเร็จเมื่อสิ่งที่ครูยุ้ยทำวันนี้เพอๆทุกคนอาจจะไม่เห็นมือถือของครูยุ้ยอยู่ข้างๆแล้วไม่ต้องมีนาฬิกามาปลุกและฟังก็ฟังได้แบบเนื้อๆวันนี้ต้องตั้งนาฬิกาด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปด้วยเพราะว่าครูยุ้ยออกแบบตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเรียบร้อยแล้วว่าตื่นมาเช้านี้ฉันจะทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ออกแบบ คุณก็จะเอื่อยเฉื่อยไปเรื่อยได้ฉะนั้นครูยุ้ยออกแบบแล้วว่าฉันสามารถไปทำงานได้ทันฉันมีเวลาเหลือเฟือ อ่ะครูยุ้ยมาสรุปก่อนไปนะคะ ครูยุ้ยมาสรุปก่อนไปนั่นก็คือนะคะ การที่ คุณนะคะ พูดกับน้ำหรือพูดกับภาชนะนะคะว่าขอบคุณนะที่ดูแลฉันเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณนะน้ำนี้โทรศัพท์นี้นะคะทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนทั่วโลกเงินนี้ทำให้ฉันได้มีความมั่งคั่งเงินนี้ทำมาช่วยเหลือทำให้ฉันมีสุขภาพดีนี่ คือสิ่งที่เขาวิจัยมาเรียบร้อยว่าสิ่งที่เราพูด ให้กับตัวเรา มันจะส่งผลให้จิตใจเราดีขึ้นมันเป็นพลังงานแต่ถ้าวันนี้คุณพูดกับน้ำพูดกับภาชนะอะไรแล้วลบ คำหยาบคาย กินแล้วไม่เห็นจะดีเลยอะไรไม่เห็นจะดีเลย กินอาหารเสริมไม่เห็นจะดีเลยกินไปแล้วจะดีผลไหมนะก็เหมือนกันถ้าวันนี้คุณมีสิ่งที่มีค่าแล้วคุณพูดพลังงานลบๆมันก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ใจคุณก็จะป่วยได้ฉะนั้นออกแบบความคิดให้ชีวิตมีสุขภาพดีนะคะคือความคิดทั้งภายนอกและภายใน สุขภาพทั้งภายนอกและภายในด้วยศาสตร์ปรัชญาบ้านๆศาสตร์ปรัชญาชีวิตก็คือคำบ้านๆที่ครูยุ้ยให้ทุกคนดูและเห็นภาพแล้วเข้าใจนั่นแหละค่ะว่าครูยุ้ยไม่ได้พูดคำที่มันเข้าใจยากทุกคนฟังแล้วนำไปใช้ได้ง่ายๆและเข้าใจเก็ตกันง่ายๆคือคนบ้านๆนะคะเพราะเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งฉะนั้นกลุ่มในเพจนี้